นี่ไงชื่นใจจริงๆเห็นไหม
ก็ฟินไหมน่ะฟินซะ ผู้ชายหน้าฝรั่งด้วย
ใช่เลยอ่ะ
สูงใหญ่ด้วย
เนอะ
เรานี่
ลูกผู้ชายไทยแท้ว่ะ
เชื่อเลยว่าลูกจะน่ารักเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดี
โอ้
นะ
ยนี่เขาแค่เอาน้ำมาให้แค่เธอ
เธอเคลิ้มไปแล้ว
เขาแค่เอาน้ำมาให้เฉย
ไม่ตัวเขาว่าไปถึงไหนแล้วไอ้นี่ยังอยู่เคลิ้ม
เคลิบเคลิ้มไม่หยุด แต่หุ่นนี้สุดยอดนะแน่นแน่นมาก
เอ้ยมันก็โอนะจริงๆพอดีมันก็โอเคพอดีนะ
น้องเห็นเดินผ่านตอนที่น้องไปเจ็ดสีตอนใส่ชุดไอ้นั่นอะ
ดูเลย
ชุดลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีอะ
เอ้ยเธอมองไปถึงไหน
มองหน้าหรือมองอะไร
มองขาเอาจริงๆมองต้นขาจริงๆต้นขาคือเดินผ่าน
มองทั้งหมด
บอกเฮ้ย
มองไปต้นขาขยับไปนิดนึงก็ถูกจุดแล้ว
เฮ้ยพ่อของลูกใช่ไหม
จ้า
ภาวนาเช้าเย็น ได้อยู่
เราไม่การอะเอื้อมหรอกให้น้องแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงนะเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดี
เหรอ
เมื่อกี้แสดงว่าเมื่อกี้ซีทีแน่เลยอะ
ฮะ
ที่เอาหมวกมาให้อ่ะ
ไม่ใช่เขาเป็นแฟนคลับน้อง
ซีทีป่ะ
พี่ทำไม
ซีทีใช่ป่ะเห็นไหม
ใช่
คือหนูหนูก็ไม่ได้มีอะไรกับซิ
เห็นไหม
จริงเหรอ
คือหนูก็ไม่ได้มีปัญหา
ก็เชียร์
อ๋อ
อะไรด้วยนะ รู้
แสดงว่าเขาเห็นไหม
ติดตามอยู่ตามตามอยู่สิ
ก็เห็นเขาไปแอบเจอกันปะล่ะ
ไอ้ย
ร้านน้องหมาไม่ใช่แอบนะพาพาพาพี่หมอนไปหาหมอ
ไม่ได้แอบ สัตวแพทย์
ยังไงคะยังไงคะ อะไรนะซื้อร่างนึงเลยโอ้โหไม่ต้องขนมตกหน้า
มโนมากจริงไหมคะ
คาดหวังมาก <laughs> หลังเลยเลย ตัวแทนจำหน่าย
อ่านกันไงสองคน โอเคกว่าที่คิดเชื่อน้อง
โอเคอะ
ชอบคำนี้ปะ ซีทีล่ะ
โอเค
ฮะ
ซีทีล่ะ
อันนี้โอเคที่สุดอยู่แล้ว
โอ้ย
โอ้
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าฝั่งไหน
ถ้าให้เลือกสองคนฉันเอาซีฉันเอาซีซีทีอ่ะ
ตอนถ่ายปะ